การสะกดจิตน่ากลัวที่สุด สวัสดีครับผมอาจารย์เอก ไกรnaphong วิภพบวรวงศ์ หลายท่านอาจจะสงสัยว่าเอ้าทำไมอาจารย์บอกการสะกดจิตน่ากลัวที่สุดสรุปแล้วอาจารย์สอนอะไร ท่านมาบอกว่าการสะกดจิตน่ากลัวที่สุดเนาะ เอาเป็นว่าเรามาคุยกันในคลิปนี้นะว่าทำไมอาจารย์ใช้หัวข้อการสะกดจิตน่ากลัวที่สุด อันดับแรกเลยนะครับอาจารย์ก็จะขอท้าความนิดนึงว่าไอ้คำว่า hypnosis เนี่ยในภาษาอังกฤษเนี่ยถ้าเราไป search ในโลกโซเชียลเนาะมันจะแปลว่าสะกดจิต นะมันแปลว่าสะกดจิตมันมีคำเดียวในภาษาไทยมันจะถูกล็อกไปที่คำว่าสะกดจิตซึ่งถามว่าไอ้คำนี้มันทำไมอาจารย์บอกมันน่ากลัวที่สุดสำหรับ สายการเรียนรู้การพัฒนาจิตใต้สำนึกนะครับในการสั่งจิตเพื่อการพัฒนาศักยภาพชีวิตและการบำบัดเนี่ยนะครับท่านอาจารย์พ่อดร.บุญเลิศสายสนิทเนี่ยซึ่งอาจารย์ก็เป็นลูกศิษย์ท่านและก็หลายๆท่านก็เป็นลูกศิษย์ท่านเหมือนกันเนี่ยท่านได้สอนลูกศิษย์ไว้ว่า ถ้าเราไปใช้คำว่าสะกดจิตเนี่ยถามว่ามันเป็นอย่างไรท่านก็จะอธิบายให้ลูกศิษย์ทุกคนฟังแบบนี้ว่าท่านจะหลีกเลี่ยงคำว่าสะกดจิต เนาะแล้วก็ท่านก็จะไม่ให้ลูกศิษย์ที่เรียนแบบชัดเจนจริงๆเนี่ย นำคำว่าสะกดจิตไปใช้กับการสื่อสาร นะครับทีนี้ ไอ้คำว่าสะกดจิตมันยังไงเหรออ่ะ เรามาพูดกันก่อนนะครับ คำว่าสะกดจิตเนี่ยจริงๆเราใช้กันมานานแล้วถ้าเราพูดถึง ในวัฒนธรรมของพวกเราทุกคนเนี่ยคำว่าสะกดจิตเราได้ยินมาตั้งแต่เราเล็กๆเด็กๆกันเลยเนาะหรือก็ปู่ย่าตายายก็จะมีคำว่าสะกดจิตไปโดนสะกดจิตมาจะสะกดจิตอะไรแบบนี้ครับพอเราฟังแล้วเรารู้สึกยังไงครับ ไอ้คำว่าสะกดจิตเนี่ย เราจะฟังแล้วเรารู้สึกว่าเรากลัวไหม อาจารย์กลัวเนาะคำว่าสะกดจิตเนี่ยเช่นเขาทำการสะกดจิตอะไรเงี้ยเราก็จะเห็นแล้วเราก็รู้สึกว่ามันน่ากลัว เนาะเราจะเห็นว่า เราถูกบังคับหรือคนที่ถูกสะกดอ่ะถูกบังคับให้ทำนู่นทำนี่นะครับให้ทำกิริยาแบบนู้นแบบนี้หรือให้แสดงอาการต่างๆซึ่งปกติเราจะไม่ทำกัน แต่เมื่อโดนสะกดจิตแล้วมันจะถูกให้ทำตามแบบนั้นเห็นไหมที่เราเห็นกันในสื่อเนาะตั้งแต่อดีตถึงปัจจุบันแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ คำว่าสะกดจิตเนี่ยมันเลยถูกฝังในตัวพวกเราตั้งแต่ไหนแต่ไรมาแล้วว่ามันคือลักษณะแบบนี้ ซึ่งคำว่าสะกดจิตมันจึงเป็นคำที่มากระตุกพวกเราทุกครั้งเวลาเรามาพูดถึงเรื่อง จิตใต้สำนึก มาพูดถึงเรื่องการเปลี่ยนแปลงตัวเองในจิตใต้สำนึกมันจึงมีคำว่าสะกดจิตมาแปะด้วยอีกเพราะมันเป็นคำที่อยู่ด้วยกันอยู่แล้วทีนี้เวลาเราไป search ในโลกโซเชียลคำว่า hypnosis ในภาษาอังกฤษเนี่ย มันเลยกลายแปลว่าคำว่าสะกดจิตเหลืออยู่คำเดียว ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยไอ้คำว่าสะกดจิตเนี่ยถามว่ามันผิดไหม อาจารย์ก็เลยจะบอกว่ามันไม่ได้มีผิดมีถูก แต่อาจารย์ถามคุณอย่างหนึ่ง ว่าเวลาคุณได้ยินคำว่าสะกดจิตคุณรู้สึกอย่างไร เห็นนะคุณรู้สึกอย่างไรคุณรู้สึกดีไหมล่ะหรือคุณรู้สึกลบ เอาความรู้สึกเอาข้างในคุณมาจับว่าคำว่าสะกดจิตเวลาคุณคำว่าสะกดจิตคุณรู้สึกอย่างไรสำหรับอาจารย์คำว่าสะกดจิตมันรู้สึกไม่ดีเพราะเรามีข้อมูลอยู่แล้วว่าสะกดจิตมันโดนแบบไหนมาบ้างนะครับเพราะฉะนั้นคำว่าสะกดจิตในเส้นทางของลูกศิษย์ของท่านอาจารย์พ่อดร.บุญเลิศสายสนิทนะครับที่เรียนแบบตั้งใจชัดเจนจริงๆพวกเราจะไม่มีการใช้คำว่าสะกดจิตหลีกเลี่ยงเลยหลีกเลี่ยงคำนี้เลยด้วยความหมายมันไปในเชิงลบมากกว่าบวกนั่นเองเนาะและทีนี้เนี่ย เราใช้คำไหนกันล่ะเราก็จะใช้คำว่าสั่งจิตบ้างโปรแกรมจิตบ้างแนะนำจิตบ้างจูงจิตบ้างเพื่ออะไรครับเพื่อให้คนฟังหรือตัวเราเองเนี่ย ได้ยินได้ฟังแล้วมันผ่อนคลายมันมีความรู้สึกว่ามันบวกเนาะมันทำให้เราพัฒนาศักยภาพชีวิตได้มันมีความเปิดกว้างมากกว่าคำว่าสะกดจิตนั่นเองนะครับทีนี้ เรากลับมาอยู่ที่คำว่าสะกดจิตก่อน ที่อาจารย์ใช้คำว่ามันน่ากลัวที่สุดคืออะไร เวลา เราใช้คำพูดว่าต่อไปนี้เป็นการสะกดจิต นะครับจิตใต้สำนึกก็จะยอมรับคำสั่งแบบนั้นทีนี้ไอ้คำว่าสะกดจิตถ้าเราแปลกัน อาจจะเคยสอนแล้วนะในคลิปเก่าๆนะว่าไอ้คำว่าสะกดคือการตรึงคือการยึดไว้คือการไม่ให้ไปไหนเพราะฉะนั้นไอ้คำว่าสะกดจิตมันก็คือการตรึงจิตบังคับไม่ให้จิตไปไหน ซึ่งอาจจะก็ถามกลับกับพวกคุณอีกแหละ คุณชอบให้คนเข้ามาบังคับคุณไม่ให้คุณไม่ไปไหนเหรอล็อกคุณขังคุณอยู่ในที่ที่หนึ่งแล้วไม่ให้คุณทำอะไรที่มันคุณต้องการทำเหรอเห็นไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราไปใช้คำว่าสะกดจิตต่อไปนี้เป็นการสะกดจิต คำสั่งที่ใช้ในการพูดในคราวนั้น มันจะถูกล็อกอยู่แค่นั้น มันจะถูกล็อกมันจะถูกตีกรอบ อยู่แค่นั้น ซึ่งถามว่ามันดีหรือไม่ดีเราก็ต้องไปดูที่คำสั่งของเขาว่าคำสั่งของเขาเนี่ยมันดีหรือไม่ดี มันอาจจะไม่ดียิ่งหนักเข้าไปใหญ่เลยโดยที่ใช้คำพูดผิดพลาดเยอะแยะมากมายหรือประโยคที่กำกวมหรือประโยคที่มีปัญหาหรือประโยคที่สร้างเงื่อนไขหรือคำพูดที่ไม่สามารถเกิดขึ้นได้ในอนาคตมันจะถูกล็อกไว้เลยเนาะอันนี้ก็อย่างหนึ่งแล้วในฝั่งไม่ดีเนาะไอ้ฝั่งดีก็คืออะไรคุณ ก็จะได้ตามที่เขาพูดดีแต่มันล็อกอยู่แค่นั้นแต่มันจะไม่มีการพัฒนาในระดับจิตใต้สำนึกต่อไปอีกเลยนะครับเห็นไหมมันจะถูกล็อกอยู่แค่สิ่งที่พูดในสคริปต์เท่านั้นมันจะไม่มีการพัฒนาจิตใต้สำนึกคุณจะไม่พัฒนา เพิ่มขึ้นหรือดีขึ้นไปอีกเลยมันจะถูก จำกัดบริเวณเนาะนี่แหละครับคือคำว่าสะกดจิต อาจารย์ท่านบอกว่าสำหรับอาจารย์ลูกศิษย์อาจารย์พ่อที่เรียนหลักสูตรแบบ 100% จริงๆจะไม่ใช้คำว่าสะกดจิตกันเลยคุณจะเช็คได้เลยเนาะจะไม่มีการใช้คำนี้เราจะหลีกเลี่ยงคำนี้แบบสิ้นเชิงเลย เราจะหลีกเลี่ยงแบบสิ้นเชิงจริงๆแบบไม่เอามาใช้ครับเพราะว่า เรามีข้อมูลเชิงลบอยู่แล้วอันดับแรกและอีกอย่างหนึ่ง มันจะทำให้สคริปต์ที่คุณสั่ง ที่คุณพูด ทั้งหมด มันจะถูกตีกรอบไว้แค่นั้น แล้วคุณจะพัฒนาชีวิตได้อย่างไรแน่นอนอาจจะพัฒนาได้ในระดับหนึ่งแต่มันจะไม่ต่อไปอีกข้างนอก ที่ปัญหาก็คือว่าอะไรครับหลังจากนั้นถ้าคุณต้องการพัฒนาต่อไปข้างนอกอีกเนี่ยหรือให้มันก้าวหน้าขึ้นไปอีกหรือมันใหญ่ขึ้นเนี่ย มันจะไปไม่ได้มันจะถูกไอการสั่งจิตหรือสะกดจิตอันเดิมเนี่ยที่มันตีกรอบไว้ล็อกอยู่ มันจะถูกล็อกอยู่นะแล้วทีนี้เราจะพัฒนาให้มันกว้างขึ้นอีกมากขึ้นอีกหรือแบบรายได้เพิ่มขึ้นสุขภาพดีกว่าเดิมเนี่ยมันจะไปไม่ได้นะครับมันจะถูกคำสั่งเดิมล็อกอยู่ ซึ่งอันเนี้ยอาจารย์มีประสบการณ์อย่างเงี้ยจากคนที่มาหาอาจารย์เยอะมากมายมันกลับกลายเป็นว่าแทนที่มันจะทำอะไรให้มันง่ายๆเนาะมันต้องมานั่งย้อนนะครับย้อนกลับมาที่ไอ้สคริปต์เดิมไอ้คำสั่งจิตเดิมที่ถูกสะกดไว้นะครับมาแก้ก่อนมันเลยกลายเป็น ขยะในจิตปมในใจครับอันนี้คือสิ่งที่อาจารย์บอกมาน่ากลัวมากแทนที่คุณจะลบล้างลืมง่ายๆแล้วไปต่ออย่างเร็วๆกลายเป็นว่าสั่งไปแล้วต้องกลับมาย้อนถึงเรื่อง ไอ้สะกดจิตเดิมเนาะแล้วก็มา แก้ไขกันอีกใช้เวลากว่าจะให้มันจบแล้วก็ลงโปรแกรมใหม่ ซึ่งอันนี้แหละครับ ทำให้อาจารย์บอกว่าการสะกดจิตมันน่ากลัว การสะกดจิตมันน่ากลัวแล้วการสะกดจิตมันจะทำให้คุณ ไม่สามารถพัฒนาต่อยอดเพิ่มขึ้นในระดับจิตใต้สำนึกตามที่คุณต้องการเพราะฉะนั้นศักยภาพของจิตใต้สำนึกคุณเนี่ยเยอะมากแต่มันจะไม่ได้ถูกพัฒนาในระดับจิตใต้สำนึกเลยเพราะว่ามันถูกล็อกด้วยคำว่าสะกดจิตนะครับ เนาะเห็นไหมอันนี้อาจารย์มาเคลียร์แบบ ในสายของท่านอาจารย์พ่อดร.บุญรอดสายสนิทซึ่งอาจารย์ก็ได้เรียนรู้กับท่านมาแล้วอาจารย์ก็ปฏิบัติตามนี้มาตลอดแล้วผลลัพธ์มันมีจริงๆแล้วมันเกิดการเปรียบเทียบระหว่างคนที่ใช้คำว่าสะกดจิตกับคนที่ใช้คำว่าการสั่งจิตหรือโปรแกรมจิต นะครับความละเมียดความนุ่มนวลผลลัพธ์ต่างกัน นะต่างกันจริงๆซึ่งอาจารย์ก็ไม่ได้บอกว่าสะกดจิตผิดนะ มันก็ใช้ได้ถ้าคุณชอบแนวสะกดจิตไม่ได้ผิดอะไรแต่ในแนวของท่านอาจารย์พ่อดร.บุญรอดสายสนิทแนวอาจารย์เนี่ยเราจะไม่ไปใช้คำว่าสะกดจิตกับตัวเราเลย หรือกับผู้ที่มารับการ สั่งจิตเลยหรือบำบัดเลยนะครับเพราะเราต้องการให้ข้างในเขาตัวตนข้างในเนี่ยครับจิตใต้สำนึกเนี่ยมีการพัฒนา นะครับดีขึ้นกว่าเก่า นะครับเราจึงใช้คำว่าพัฒนาศักยภาพชีวิตจิตและกายไงเห็นไหมครับเราใช้คำว่าพัฒนาศักยภาพชีวิตจิตและกายแสดงว่าเราไม่มีการล็อกไว้เราไม่มีการสะกดไว้นะครับเนาะก็ฝากไว้ว่า เป็นความรู้ เรื่องของการใช้คำดีกว่าเนาะเป็นความรู้ของการใช้คำเกี่ยวกับเรื่องของจิตใต้สำนึกถ้าคุณชอบทิศทางไหนก็ไม่ได้ผิดอะไรเนาะถ้าคุณชอบให้สะกดจิตก็ไม่ได้ผิดถ้าคุณชอบให้เป็นการจูงจิตแนะนำจิตสั่งจิตโปรแกรมจิตก็ไม่ได้ผิดอะไรเพราะว่าทุกอย่างมันอยู่ที่คุณเลือก ทุกอย่างเป็นอยู่ที่การออกแบบของคุณในการ ไปอยู่ในทิศทางไหนอย่างที่อาจารย์บอกเนาะก็ฝากไว้สำหรับองค์ความรู้เกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆให้พวกเราได้พัฒนากันนะครับและพบกันคราวหน้าในหัวข้อดีๆเกร็ดความรู้ดีๆที่อาจารย์จะส่งต่อให้นะครับวันนี้สวัสดีนะครับอย่าลืมจูงจิตแนะนำจิตโปรแกรมจิตสั่งจิตตัวเองพัฒนาศักยภาพชีวิตจิตและกายของคุณนะครับแล้วเราพบกันสวัสดีครับผม